สนับสนุนโดยสินเชื่อเพื่อธุรกิจขนาดจิ๋วกู้ง่ายไม่ต้องมีคนค้ำสอบถามรายละเอียดได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขา ปตท ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา
ใครที่เป็นแฟนบอลนะครับโดยเฉพาะวงการฟุตบอลไทยมักจะมีคำถามเสมอครับว่าเอ๊ะกรรมการตัดสินเป็นธรรมไหมเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเปล่าเข้าข้างเจ้าบ้านไหมเข้าข้างทีมเยือนหรือเปล่ากับแมตช์ล่าสุดนะครับสตูลกับขอนแก่นที่เป็นเรื่องเป็นราวมีเหตุวิวาทกันเกิดขึ้นเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยครับว่าตกลงแล้ว การที่ล็อบบี้ให้ล้มฟุตบอลมันมีมานานแค่ไหนกระบวนการวิธีการเป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้มีแขกรับเชิญมาพูดคุยกับเรานะครับคุณปรัชญา เพิ่มพานิชครับท่านเคยทำเป็นหน้าที่นะฮะเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินการแข่งขันฟุตบอลโลกเมื่อปี สองพันหก ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาฟุตบอลไทยวงการฟุตบอลไทยนะฮะ
ครับ
ถ้าจะล้มบอลมันง่ายขนาดนั้นเลยฮะ
<laughs> ผมว่าณขณะนี้เนี่ยถ้าพูดถึงวงการฟุตบอลเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงการพนันเนี่ยผมว่าณขณะนี้เนี่ยมันกระจายไปทั่วโลกแล้ว
ครับ
นะมันซึมเข้าไป ทุกวงการของทุกทุกกีฬาของของของประเภทกีฬาที่สามารถจะ การพนันซึมได้เนี่ยมันเข้าไปหมดแล้วครับ
ครับ ทั้งบอลไทยทั้งบอลระดับนานาชาติล้มหมดไหมฮะ
เอ่อเราอย่าไปบอกว่าล้มหมดหรือไม่ล้มดีกว่านะแต่ที่เป็นข่าวมาเนี่ยนะครับ เอ่อ การแข่งขันลีกใหญ่ๆต่างๆที่เราเห็นในระดับ โลกเนี่ยที่มีข่าวเนี่ยมักจะมีข่าวล้มบอลออกมาบ่อยๆ
ครับ อ่า
ครับ
ฮะ
ซึ่งน่าจะ หนีไม่พ้นในในในเอเชียเราด้วยครับ
ครับถ้าสมมติหันกลับมาดูบ้านเราไทยพรีเมียร์ลีกแข่งกันเนี่ย
ครับ
เวลาเขาจะล้มบอลหรือว่าต้องการให้ทีมใดทีมหนึ่งชนะส่วนใหญ่เป็นใครทำฮะ
อืมผมว่าณขณะนี้เนี่ยเท่าที่ผมติดตามมาตลอดเนี่ยนะฮะช่วงนี้ผมจะหยุดทำงานที่สมาคมฟุตบอลเนี่ยแต่ผมจะดูตลอดเนี่ยณขณะนี้เนี่ย
ครับ
เรา เราจะถามว่าใครทำเนี่ย เอ่อเราคงพูดยากอะเพียงแต่ว่ามักจะมีการ
ฮะ
ล็อบบี้เพื่อให้ผลเนี่ยมันออกมาในทางตรงข้าม
อืมตรงข้ามตรงข้ามกับอะไรฮะ
นะครับ ตรงข้ามเอ่อเดี๋ยวนี้ถ้า ทีมอ่อนกว่าเนี่ย
ครับ
ก็พยายามจะให้เสมอหรือชนะให้ได้
อืม
ในขณะที่ทีมชนะเนี่ยถ้าจะชนะแล้วเนี่ยก็ต้องมีเกี่ยวกับเรื่องของสกอร์สูง
อ๋อต้องมีส่วนต่างคะแนนด้วย
เรื่องใช่ส่วนต่างใช่ครับเพื่อเป็นจุดดึงดูดให้กับพวก
ครับ
นักเล่นการพนันทั้งหลายเนี่ยมีทางเลือก
อ๋อเอ๊ะถ้าจะบอกแบบนี้ว่าส่วนใหญ่มาจากวงการการพนัน
นะครับ ใช่ครับใช่ครับณขณะนี้เนี่ยต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าเอ่อ
ถูกไหม
เขาเรียกโต๊ะพนัน
ครับ
นะฮะโต๊ะพนันเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมาก นะครับเอ่อถ้าจะ ให้เจาะลงไปจริงๆเลยเนี่ยเราคงบอกไม่ได้ว่าใครบ้างแต่ผมมั่นใจว่าทั้งวงการสื่อมวลชนนะฮะ
ครับ
วงการกีฬา
ครับ
นะครับรู้ว่าใครเป็นเจ้าของโต๊ะนะฮะผมมั่นใจอย่างนั้นนะเพราะว่า
ฮะ
ผมได้ยินเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมทำงานอยู่ด้านสื่อเนี่ย
ครับ
ก็จะมี พรรคพวกสื่อด้วยกันเนี่ย ก็จะชี้เจาะเลยว่าเนี่ย คนนี้เป็นเจ้าของโต๊ะอะไรแบบนี้แล้วก็
ครับ
มีพูดง่ายๆคือโต๊ะพนันใหญ่ๆเมื่อก่อนจะอยู่ย่านเยาวราชอยู่ย่านประตูน้ำอะไรเนี่ยเยอะฮะถ้าเกิดตรงนี้เยอะครับ
ครับ ปัจจุบันมีโต๊ะใหญ่สักกี่โต๊ะฮะที่ที่พอจะรู้กันในวงใน
เอ อ โอ้เยอะมากฮะ ต้องบอกว่าเยอะมากขึ้นอยู่กับว่าเอ่อสายไหนจะเข้าถึงสายไหนแค่นั้นเอง
รายใหญ่สักกี่รายครับ
รายใหญ่ผมว่าเยอะมากนะ
ครับ
นะ ถ้าเกิดเทียบ คิดเป็นปริมาณเนี่ยผมว่า เยอะแล้วกันฮะเพราะว่าเราเราคงไปเจาะลึกไม่ได้ว่าถึงขนาดไหนครับ
ครับอย่างที่คุณปรัชญาพอทราบมาเนี่ย
ครับ
ตอนหนึ่งนัดหนึ่งเกมต้องใช้เงินเยอะขนาดไหนในการที่จะเปลี่ยนผลการแข่งขัน
อืมเท่าที่ผมทราบเนี่ยบางครั้งเนี่ยแต่ละเกมเนี่ย
ครับ
ที่จะเปลี่ยนผลการแข่งขันเนี่ย ใช้เป็นล้านนะครับ
อืม
ใช้เป็นล้าน
ส่วนใหญ่ไปตกที่ใครฮะกรรมการผู้เล่น
โอ้อันนี้คงจะต้องบอกว่ามันมันกระจายกันมั้งฮะ
ครับ
เพราะว่า ถ้าจะให้คนใดคนหนึ่งทำเนี่ยถ้าผมคิดดูแล้วมันคงยากฮะ
ฮะ
ครับ
จำจำเป็นไหม
ทีมดีนะครับทีมดี
ครับ
ผู้ตัดสินพยายามที่จะ
ครับ
ทำอะไรขึ้นมาเนี่ยถ้าทีมดีเนี่ยก็ทำเขาไม่ได้
อืม
นะครับในขณะที่ ทีมไม่ดี
ครับ
ผู้ตัดสินช่วยยังไงเนี่ย มันก็ไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีลักษณะ
คือแปลว่า
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าต้องรู้กันต้องอะไรผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
ฮะรู้กันนี่คือทั้งกรรมการทั้งผู้เล่นหรือว่าทั้งสองทีมต้องรู้กันด้วย
คือคือ กรรมการกับผู้เล่นเนี่ยนะฮะ อาจจะไม่รู้กัน
ครับ
นะครับแต่ว่า พวกโต๊ะพนันเนี่ย เดินทั้งสองสาย
ครับ
นะครับโดยที่ทั้งสองสายเนี่ยไม่รู้กันนะแต่ให้ผลบรรจบในสิ่งที่ตัวเองต้องการเหมือนกัน
อืมเอาคือแปลว่าเอางี้ ทั้งสองทีมก็ไม่รู้กันกรรมการ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าสองทีมก็ได้รับการว่าจ้างมาอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ถึงสามารถที่จะเปลี่ยนผลการแข่งขันได้ทำแบบนี้ถ
ใช่คูรับ
กไหมฮะ แล้วเวลาที่เข้ามาส่วนใหญ่จะมีคำถามจากแฟนบอลว่ากรรมการเข้าข้างทีมนั้นเป่าให้ทีมนี้มากกว่าเป่าให้ทีมนี้น้อยกว่า ในความเป็นจริงกรรมการสามารถทำได้ขนาดนั้นเลยฮะ
อืมจริงๆในความเป็นจริงเนี่ยกรรมการทำได้
อืม
ผมยืนยันว่าทำได้เพียงแต่ว่า บางครั้งเนี่ยการที่ หลายๆฝ่ายไปมองกรรมการอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
เราต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับกรรมการเนี่ย เป็นเป็น เป็นมนุษย์อะไม่ใช่เครื่องจักร
อ่า ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความผิดพลาดหรือว่า ความเลินเล่อการมองข้ามหรือว่าแม้กระทั่งมุม
อืม
นะครับมุมในการตำแหน่งที่ยืนเนี่ย
ครับ
จะทำให้เราเห็นเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยต่างกัน
อ๋อมันอาจจะ error ได้ถูกไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
บางทีอาจจะไม่ตั้งใจอ่ะแต่ว่าแฟนบอลคิดว่านี่คือการโกง
เอ่อ ใช่ครับอันนี้มันเป็นผมว่า
ฮะ
เอ่อถ้าคนไปนั่งดูบอลสนุก
ครับ
ก็จะไม่ค่อยคิดอะไรนะครับแต่ถ้า แฟนคลับทีม A
ครับ
แฟนคลับทีม B ดูเนี่ย เมื่อไรก็ตามที่ทีม A เสียประโยชน์
ครับ
นะครับ
อืม
ทีม A จะต้องคิดแล้วว่าตัวเองเนี่ยโดนกระทำ
ถูกโกง
ฮะทีม B เสียประโยชน์
ครับ
นะครับหรือว่า ทีม B เสียประโยชน์โดยที่ทีม A เนี่ย นะครับ
ครับ
ยังไม่ได้กระทำ
อืม
เข้าใจที่ผมพูดไหมฮะ
ครับ
ยังไม่ได้กระทำเอาแค่ง่ายคือเตะเฉียดแค่นี้
อ่าฮะ
ทีม B ล้มปุ๊บ ผู้ตัดสิน
เป่า
มองชัดหรือไม่ชัดไม่รู้เป่าปุ๊บ
ครับ
ความรู้สึกของทีม A เฮ้ยเรายังเตะไม่โดนเลย
อืม
ผู้ตัดสินเป่าแล้ว
อ่ะกรรมการโกงนี่เข้าข้าง
ครับ ใช่ในขณะที่ทีม B
ครับ
รู้ว่าตัวเองเนี่ย ยังไม่โดนเตะเลยแต่ล้มและกรรมการเป่าให้เนี่ย
ครับ
ความรู้สึกก็ไอ้กรรมการพวกเราละ
อ่าเข้าข้าง
นะซึ่งทั้งที่ความจริงเนี่ยอาจจะเป็นแค่มุมมองของผู้ตัดสินเนี่ยไปยืนทับตำแหน่งครับพอดีทำให้เห็นว่า
อืม
น่าจะโดน
ฮะ
นะฮะน่าจะโดนแต่จริงๆแล้วในความเป็นผู้ตัดสินเนี่ย ตั้งแต่ปรมาจารย์รุ่นเก่าเขาสอนมาเลยว่าถ้าคุณไม่เห็นชัดเจนเนี่ยคุณอย่าไปเป่า
ครับ อืมอ่าถ้าไม่เป่าอีกทีมอ้าวทำไมไม่เป่าล่ะก็ก็ดีฟาวล์
ก็นี่ไงผมก็บอกไงมันก็เกิดอีกฮะมันก็เกิดกรณีนี้อีก
ฮะ ครับ
ใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยต้อง ต้องเอาตัวเองเป็นที่ตั้งให้ได้
อืม
นะครับต้องมั่นใจ
ครับ ฮะ
นะฮะจะไปซ้ายไปขวาอะไรไม่ได้เห็นเป่า ไม่เห็นไม่เป่า
อ่าอันนี้คือกรรมการที่ทำหน้าที่ตรงเป๊ะๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรูปแบบของการรับเงินมา
ครับ
แฟนบอลหรือว่าคนที่ชมในสนามมองยังไงแล้วเราพอจะอนุมานได้ว่านี่นี่รับเงินมาแน่
ผมว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ
ๆครับ
ณขณะนี้ต้องยอมรับอย่างว่า การสื่อสาร
ครับ
นะครับการสื่อสารเนี่ย ยกหูก็โทรบอกได้แล้ว
อืมครับ
นะครับ เรานั่งดูในสนามเพื่อนดูทีวี
อ่า
นะครับกล้องจับรอบสนามเลย พอมีเหตุการณ์ปุ๊บทางบ้านดูภาพช้าซ้ำไปซ้ำมาโทรหาในสนามแล้ว
ครับ
ในสนามกระจายข่าวแล้วเอ้ย
อืมอ่าโกงนี่
ดูในทีวีอ่าในทีวีไม่ไม่เป็นอย่างนี้เลยไม่โดนเลยไม่โดนจุดโทษเลยแต่ทำไมให้จุดโทษเงี้ย
อ่า
มันก็ กระพือได้รวดเร็ว
ครับ
นะฮะพอกระพือพอมีพอมีจุดน้ำผึ้งหยดเดียวเข้าไปแค่นั้นน่ะ
ครับ
นะครับมันกลายเป็นคราวนี้จับตาดูเลยผู้ตัดสินจะผิดอะไร
อืมไอ้สมมุติว่า เจ้าของโต๊ะพนันรายใหญ่จะมาล็อบบี้กรรมการส่วนใหญ่รูปแบบมายังไงฮะโทรศัพท์มามาหาโดยตรง
ผมเนี่ยเคยเจอกับตัว
ครับ
นะครับ จะมีการโทรศัพท์มา
ครับ
โทรศัพท์มาว่าเออช่วยดูแลนี่หน่อยได้ไหมอะไรถ้าเราบอกว่าไม่อ่ะ
อ่า
ผมว่าตามเกม
ครับ
เขาก็จะวางหูไป
อืม
นะฮะแต่ถ้าเราไปคุยต่อเนี่ยเขาก็คุยแน่
ครับ
นะสมัยที่เรายังทำหน้าที่เนี่ยเราเราเคยมีคนโทรมาคุยกับเรา
อ๋อ ครับ
ว่าเออ ถ้าผมอยากให้เป็นอย่างนี้เนี่ยช่วยได้ไหมพอเราปฏิเสธเขาวางหูนะแต่ถ้าเราไม่ปฏิเสธเนี่ยมันก็จะมี
อืม เอาก็จะมีการสานสัมพันธ์ต่อ
ช้อยต่อต่อไปใช่ครับ
ไอ้อย่างที่เกิดที่เขาเคยโทรมาที่คุณคุณปรัชญาปฏิเสธไปเนี่ยเสนอเงินเสนออะไรฮะ
ครับ ยังไม่คุยยังไม่คุยถึงเรื่องเงินนะ
อืม
ถามเราก่อนพอเราปฏิเสธปุ๊บเขาก็จะ
ฮะ
หายไปแล้ว
ไอ้อย่างที่อย่างที่พอทราบอ่ะก็เราเรารู้กันอยู่ว่าพอจะมีบ้างเลยนะฮะเขาให้เงินกันเยอะไหมฮะ
อืมให้เยอะไหมเหรอผมผมอันนี้ผมยืนยันตัวเลขไม่ได้นะครับแต่ก็
ครับ
เท่าที่รู้เนี่ยแต่ละเกมเนี่ยสำหรับผู้ตัดสินเนี่ย ถ้าถ้าเกมสำคัญนะครับ
ครับ
บางบางคนเนี่ยรับเนี่ย ห้าแสนรับแปดแสนอะไรก็มีบางคนรับถึงล้านก็มีเท่าที่ผมทราบนะครับแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยเราจะไปสรุปว่า
ฮะ
ตัวเลขที่เราฟังมาเนี่ยมันเป็นจริงไหมเนี่ยไม่ได้หรอกครับ
ครับ
ถ้าตราบใดก็ตามมันเป็นแค่เขาพูดว่า
อืม
ผมก็พูดได้ว่าเอ้ยแมตช์เนี้ย
ฮะ ได้ยินมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้
ว่าอย่างนั้นนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า บางทีมันเป็นการ บั่นทอนคนทำงานเหมือนกันครับ
ครับผม
ครับ
อันนี้คือในบ้านเราถ้าระดับโลกนะฮะอย่างที่เป็นข้อกังขามากสุดเกาหลีใต้กับอิตาลีเมื่อนู่นปี
อ๋อปีปีสองพันสองฮะ
สองพันสอง อย่างเงี้ยฮะเวลาเขาจะไปล็อบบี้กันระดับโลกมันทำยังไงฮะ
อืม สมัยก่อนเนี่ยมันมัน มันก็คงจะไม่เข้มงวด
ครับ
นะฮะเหมือนกับตอนผมไปเยอรมัน ตอนที่ผมไปเยอรมันเนี่ย เราอยู่ในโรงแรมฮะ ถ้าไปไหนก็คือไปเป็นหมู่คณะแล้วก็ โทรศัพท์ในห้องก็โดนตัด
ครับ
คือมันโอกาสติดต่อเรายากฮะ เอ่อตอนนั้นผมไปเนี่ยเอ่อนักข่าวช่องสามหรือช่องห้าเนี่ย
ครับ
จะขอเข้าไปสัมภาษณ์ผมเนี่ยยังไม่ได้เลย
อ๋อคือถ้าเกิดอยากเจออยากจะล็อบบี้จริงๆต้องเจอกันตัวต่อตัว
ต้องเจอตัวต่อตัวครับ
โทรศัพท์หรือจะอย่างอื่นก็ไม่ได้เลย
โอ้ยากครับยากมากฮะ
ฮะ ระดับโลกรับกันเยอะไหมฮะ
นี่อันนี้ที่ที่ผมบอกนะว่าเราเนี่ย เอ่อ ได้แต่ฟังแล้วก็ สรุปไม่ได้หรอกว่าข้อเท็จจริงเขารับไม่รับ
ครับ
นะฮะเพราะทุกคนก็บอกโอ้รับก้อนใหญ่กลับไปสบายอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เอ่อเท่าที่ผมเจอเนี่ยรุ่นที่ผมไปทำก็ไม่เห็นมีไม่เห็นมีใครที่จะไป
ครับ
เปิดประเด็นตรงนี้ขึ้นมาฮะ
มีการได้คุยคุยกันในวงการผู้ตัดสินไหมฮะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามันยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่มันจะบั่นทอนความก้าวหน้าของฟุตบอลในบ้านเราหรือว่ามันจะส่งผลต่อการแข่งขันต่างๆ
อ๋อ มันมันทำลายแน่ฮะมันทำลายอันดับแรกเลยมันทำลายด้านจิตใจก่อน
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้ตัดสินเนี่ยพอโดน ณขณะนี้พอผู้ตัดสินลงสนามเนี่ยกลายเป็นแพ้แล้วยังไม่ทันลงยังไม่ทันตัดสินเลยนะฮะ
ครับ
เอ่อเขาจะมองว่า ไม่เกิดความยุติธรรมและไม่อะไรแล้วซึ่งจริงแล้วผมบอกให้ว่าการจะพัฒนาผู้ตัดสินเนี่ยแล้วก็การแก้ไขเนี่ยนะฮะ ก่อนที่ คุณจะให้ผู้ตัดสินเนี่ย ไปให้ความยุติธรรมให้ความเป็นธรรมกับคนอื่นเนี่ย
ครับ
ผู้บริหารเนี่ย คุณต้องให้ความเป็นธรรมยุติธรรมกับผู้ตัดสินด้วยกันก่อน
ยังไงฮะ
ตราบใดที่ผู้ตัดสินเนี่ยเขาเองเนี่ยยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย
ครับ
ในกลุ่มของเขาเนี่ยเขาไม่มีโอกาสที่ไปสร้างความเป็นธรรมคนอื่นได้หรอก
ครับ
นะครับผู้ตัดสินมีร้อยคน นะครับเก้าสิบคนไม่ทำตามคำสั่งไม่ทำตามใบสั่งไม่ทำตามแนวทางที่คุณชี้แนะไว้ คุณ drop เขาเลย
ครับ
แต่อีกสิบคนเนี่ยตัดสินก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีเนี่ยแต่ทำตาม ทำตามรีโมทได้อย่างเงี้ย
ฮะ
จัดกันอยู่วนไปวนมาอยู่แค่นี้และอีกเก้าสิบคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมครับทั้งนั้นพวกนั้นเนี่ยเป็นระดับฝีมือดีๆ
ครับ
นะครับบางคนเป็นระดับผู้ตัดสินนานาชาติ
ครับ
ไม่ทำตามคำสั่งสุดท้ายชื่อหลุด
อืมไอ้งั้นแปลว่าอย่างนี้กรรมการในสมาคมฟุตบอลก็ต้องต้องต้องรู้เห็นด้วยสิครับถ้าเกิดจะทำแบบนี้
อืม ผมว่าเรื่องแบบนี้สังคมก็ตัดสินได้ครับ
อืม
นะฮะสังคมก็ตัดสินได้เพียงแต่ว่า ตราบใดก็ตามที่ไม่มี paper ไม่มีอะไรที่มันยืนยันเนี่ย
ครับ
นะครับมันก็ไม่มีการดำเนินการ แต่บางครั้งเนี่ย กระทั่งมีหลักฐานนะครับที่เราผ่านผ่านมาในตำรวจสากล
ครับ อ่า
ที่จับที่สิงคโปร์เนี่ยเขามีหลักฐานออกมามีเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตมี paper อะไรออกมาเนี่ย ผมก็ยังงงว่า ในเมื่อมีผู้ตัดสินไทยเข้าไปเกี่ยวข้องกับการพนันเนี่ย
ครับ
ทำไมไม่มีการตรวจสอบไม่มีการสมาคมฟุตบอลไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้เลย ไม่มีการ
อืมคือจัดการในระดับโลกแต่พอกลับมาอยู่ในบ้านเราก็เงียบเฉยนิ่งไป
หาข้อเท็จจริง ก็เห็นมีเรื่องเกี่ยวกับการพนัน ที่สิงคโปร์ที่ตำรวจสากลก็จับได้เนี่ย
ครับ
สุดท้ายผมเห็นไม่เห็นมีการพูดถึงอะไรเลย
อืม
นะครับแถมคนที่มีชื่อเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย ก็ยังเวียนว่ายตายเกิดสร้างปัญหาให้อยู่อยู่ทุกวันนี้ครับ
ครับ เอาอย่างนี้ฮะสุดท้ายนี้ถ้าจะแก้จริงๆทำได้ไหมฮะทำยังไงดี
ทำได้ครับ การแก้ไขเนี่ยมัน เราต้องบอกว่าการแก้ไขปัญหาผู้ตัดสินเนี่ยนะฮะ
ครับ
มัน เหมือนรอยผื่นคันนะ
อืม
นะฮะเราจะไปเอายาอะไรก็ตามเนี่ยทาทีเดียวมันคงไม่หาย มันก็ต้องค่อยๆจากผื่นเม็ดใหญ่ให้มันยุบนะครับแล้วค่อยๆปรับให้มันเข้าสู่สภาวะปกติ
ครับ
ผู้ตัดสินไทยทุกคนเนี่ยผมยอมรับว่า ถ้าพูดถึงฝีมือในระดับเอเชียเนี่ย
ครับ
นะครับไม่เป็นรองใครอะ เพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยขาดโอกาสขาดโอกาสเพราะไม่ได้รับความยุติธรรม
ครับ
เพราะฉะนั้นการแก้ไขคือ องค์กรนี้ต้องทำให้เกิดความยุติธรรมในองค์กรให้ได้ก่อนนะครับ
ครับ
คนเก่ง ต้องได้รับความเชิดชูได้รับการทำหน้าที่
ครับ
คนไม่เก่งต้องได้รับการเรียนรู้และการผลักดันในการพัฒนานะฮะมันจะทำให้ปัญหาต่างๆแก้ไขไปได้ครับ
ครับผม คือต้องทำให้ภาพลักษณ์ของผู้ตัดสินดูสะอาดก่อน
ใช่ครับ
ดูเป็นธรรมก่อนถึงจะสามารถเรียกความเชื่อมั่นของแฟนบอลได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่แหละฮะคือเรื่องวุ่นๆนะครับที่เกิดขึ้นกับการตัดสินฟุตบอลไทยเป็นคำถามว่าตกลงแล้วความเป็นธรรมของผู้ตัดสินนั้นตรงจริงๆหรือเปล่านะครับพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับมาดูปัญหาของในแวดวงทหารครับรัฐบาลชุดนี้ซึ่งส่วนใหญ่มีรัฐมนตรีเป็นทหารนะครับพยายามสร้างความปรองดองแต่ทำยังไงดีถ้าสมมุติว่าในวงการทหารยังไม่มีความปรองดองด้วยกันเองครับ